ចាសូមជម្រាបសួរបងប្អូនថ្ងៃនេះ
นี่ครบแล้วหรือยัง
នាងខ្ញុំ Jane Saijai បាននាំបងប្អូនមកហូប
อังรุ
ជ្រូកអាំងជ្រូកអាំងថ្ងៃនេះយើងពិសេសព្រោះថាដាក់នៅស្លឹកចេកយើងធ្វើបែបធម្មជាតិចាបងប្អូនអានេះគឺជាសាច់ជ្រូកបីជាន់ហើយប្រាក់តាមមីលបង
เป็นเมื่อหรือยัง
ប្រាក់ តាមមីលធម្មតាហើយយើងអាំងកញ្ចប់នេះស្លឹកចេកនេះតែប៉ុណ្ណេះឯងបងប្អូន
อันนี้กำเพรามีคุ้มนั่นนี่
នេះលោកមេឃុំ ថ្ងៃនេះយើងនាំបងប្អូនមកហូបរបៀបស្រុកស្រែបាទលោកមេឃុំជួយធ្វើឲ្យហូបនេះយើងប្រើខ្យូងនេះខ្យូងមិនសូវក្តៅប្រហែលទេដាក់មកល្មមមកល្មមរងើកល្មមល្មម
นี่มีเมียนไตรอังเพิ่ง
នេះហើយមានត្រីអាំងទៀតបងប្អូននេះត្រីណែងអាំង
ไตรเดงัง
ត្រីណែងធម្មជាតិគេនេះនំហូបរបៀបស្រុកស្រែวันนี้ก็นำเสนอเมนูพิเศษนะคะเป็นเมนูแบบบ้านๆ
อยู่บ้านคาบด้วย
<laughs> เป็นเมนูหมูสามชั้นย่างนะคะย่างใส่ใบตอง
บ้านอยู่หน้าวัด
วิธีทำก็ ไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยนะคะก็แค่ หั่นหมูเสร็จแล้วเราก็หมักเกลือธรรมดา แล้วก็ย่างใส่ใบตองนะคะด้วยเตาที่สำคัญก็คือจะต้องใช้เตาถ่าน
ให้ร้อน
ไฟอ่อนๆนะคะจะได้หอมๆต้องดูไฟด้วยค่ะถ้าไฟเยอะ แรงไปเราก็เอาออกนะคะค่อยๆ เขาเรียก ย่างไฟไปเรื่อยๆนะคะพลิกซ้ายพลิกขวา วันนี้ก็ได้พี่กำนันนะคะมา ช่วยย่างให้
แล้วก็จะเป็นอย่างนี้
ค่ะ สำหรับ
แล้วก็จะมาเป็นอย่างนี้
อันนี้เป็น
เสร็จแล้ว
อันนี้เสร็จแล้วนะคะ นี่อันนี้ย่างเสร็จแล้ว
นี่ดูเป็นอย่างนี้น่าทานไหมครับ
เดี๋ยว มันเป็นอย่างนี้
น่าทานไหมครับ
อันนี้เราย่าง
อันนี้จะอันเลย
อันนี้ย่างเสร็จแล้วอันนี้รุยเฮย อันนี้ใส่จรูใบเจือน
พอยนะพอย
จ้าเฮ้ยឆ្ងាញ់ បងប្អូនអើយឈ្ងុយឆ្ងាញ់
ยำชง บาร์บีคิว
<laughs> មកជើញសា ជាមួយគ្នាបងប្អូន
บาร์บีคิวพอ ชเรน
ចាំតិចចាំតិចហើយសូមបានថតដល់បងប្អូនមើលទៀតចា។